สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้เวลา 14 นาฬิกาครับพี่น้อง ก็จะพามาเบิ่งอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดครับพี่น้อง ว่าเวทีเฮาไปฮอดไสแล้วครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวพายางไปชมครับพี่น้อง ก็ตอนนี้ คิดว่า เวลาประมาณ นี้ครับ เวทีเราน่าจะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับน่าจะเป็นทีมจอนะครับที่จะเข้านะครับ ครับ ด้านเวทีของ PSD ก็เสร็จไปแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ ทีมจอกำลังถอยเขาครับพี่น้อง ครับ
ท่านนี้ก็คงจะลงมาให้บุญทาน
อันนี้เป็น
ประรำพิธี
สดๆเลยนะครับพี่น้องสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เลยนะครับพี่น้อง
ช่วงเย็น เปิดเป็นกองบุญให้กับพี่น้องได้บูชาดอกไม้ธูปเทียน
เวทีได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ นะครับ เป็นทีมฉากทีมจอนะครับที่เขาตอนนี้นะครับพี่น้อง ลำโพงกำลังเตรียมตัวจัดตั้งครับพี่น้อง ครับ พี่สวัสดีครับ ลูกพี่กำลังให้ <laughs> พี่ไปหากินของ ครับ
อย่างนั้นก็พี่น้องอย่างเช่นกฐินของพ่อ
นี่ครับ เตรียมขึ้นฉากขึ้นจอแล้วครับพี่น้อง
ทูล แม่เมืองและก็โนเบเซมไซซอกเก่าซอกนุลี แล้วก็โมบริวารกฐินที่จองว่าในกฐินมาแต่ละสายนี่
ครับ
มาเป็นบริวารเป็นร้อยๆสายนะเลยกันเลยเดียวไปมหากฐินรู้
ลำโพง กำลังตั้งขางหนึ่งแล้วครับพี่น้องอีกขางหนึ่งกำลังถอยเขาครับ
อย่างเช่นว่าอาเบเนี่ยแล้วก็แม่เมืองนี่ผมรู้จัก
นี่ครับ ทีมฉากทีมจอกำลังขึ้นแล้วครับพี่น้อง
ท่านมาก็หลายปีแล้วเลย แต่ท่านบอกว่า เซมไซบุญลีกีนามก็ รับครูแต่ลูกแต่ละลูกเนี่ยนะรับครูโกศลนะรับครูสุภาพกันเนี่ยก็เจ้าดาวหัวพี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นผู้ที่มีอยู่มีกิน เห็นไหม ภาษากุยมาให้นะไปคัดมาให้ยังเด็กอยากรู้ว่า
ลำโพงเขาเสร็จไปแล้วครับ
อดีตเราเป็นยังไง อดีตตั้งหรือไงก็ตั้งเหียด้วยว่าคุณ
ทีมฉากทีมจอ
อ่อนแม่แต่ไงแห่ ถ้าอยากรู้อดีตให้ดูปัจจุบัน เบิกว่าเมื่อนี้เฮามีอยู่มีกินมีทรัพย์มีสินเยอะแยะมากนั่นแหละเมื่อนี้วัวเจ้าดีตั้งแต่
รถลำโพง ข้างฝั่งนั้นกำลังจะเข้าครับพี่น้อง
แล้วถ้าอยากจะรู้ว่าวันข้างหน้าอนาคต
ส่วนทีมไฟลูกพี่รถลูกพี่ก็เป็นการพักผ่อนครับ
ภพภูมิต่อไปวันต่อไป เราจะมีอยู่มีกิน
เจอกันอีก
ให้เราดู
ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณ
ปัจจุบันตะไคเนไปวัวนอน แล้วก็ไปดูวัวสัตว์วัวเซสะสมมรดกสมบัติ
16 นาฬิกานะครับคิดว่า ทีมฉากทีมจอขึ้นเสร็จ
วัวบุญดุดตะไคนางแดงนางเหียก็มั่งคั่งร่ำรวยอยู่ดีมีความสุข
ไฟก็จะเข้าต่อครับพี่น้อง
เหมือนว่าพ่อกำลังกายดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยดีวันข้างหน้ายังไงก็จะต้องดีแน่ๆซึ่งพระพุทธองค์นี่ได้แจ้งไว้ในพระไตรปิฎก
กำลังจะเข้าครับพี่น้อง
หน้า229ไปอ่านมาด้วย เราบอกว่าบุคคลใดอยากจะรู้อดีตให้ดู
เฮ็ดบุญ
ปัจจุบัน
ล่วงไห
แต่แสดงว่าเป็นเฮ็ดบุญกุศลไว้ที่กี่เพิ่น เป็น
หาหลวงพ่อให้วัด
ที่
บ่
ได้เกิดมาเป็นผู้
เดี๋ยวเราไปชมครับพี่น้องเดี๋ยวเราตามไปชมครับพี่น้อง
เดี๋ยวอย่างผมเองก็เหมือนกัน เอ๊ะทำไมจะต้องมาเป็นโฆษกงานวัดงานวา
นะ เดี๋ยวตามไปชมครับ
งานทางศาสนางานหน่วยราชการไปหมดเลยแสดงว่าเราเนี่ยเคยทำอะไรไว้
ถึงว่าล่วงไห พาพี่น้องไปชมเลยครับพี่น้อง
เรา ก็มีบุญเลยกลายว่าเป็นโคสกะเทพบุตร อย่างนั้น ก็คือหมอลำนี่ก็คือกัน เป็นนางเอกพระเอกเนี่ยเขามีต้นทุนมาหมดเลยดังนั้น
ไปชมกันครับพี่น้อง
ถูกต้องเลยนะครับศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาแห่งเหตุเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าให้เจ้าศรัทธาเลยเด้ ไม่ได้สอนให้เจ้า เป็นนั่นเป็นนี่เลยซึ่งศาสนาท่านไตมีอัตโนนาโถพระพุทธองค์ทรงสอนไว้เลยว่าให้เราเห็นแก่ตัวเยอะๆถ้าเราเห็นแก่ตัวนี่ผมไม่ว่า มีผลไป
สวัสดีครับ ช่องใหญ่ครับพี่น้อง
พวกเราจะไป
ฟอร์มอดครับ
เห็นตัวเองว่าเราเป็นคนแบบไหน ว่าเราทำอะไรบ้างให้มองเห็นตัวเราเองก่อนเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อน อย่างที่เมื่อกี้พี่น้องท่านจะกล่าวในเรื่อง ก็ดี หรือว่า
เบอร์ 9ผ้าถุงเบอร์ 8เกงผู้ชาย
ความสุขกลับไปถึงใครครับ เบอร์ 9กับเบอร์ 8 กลับมาที่เราก็คือตัวเราเริ่มต้นที่ตัวเราทั้งหมดเลย แต่ซึ่งพระพุทธศาสนาเราพระพุทธองค์เนี่ยถือว่าเป็นมหาบุรุษเหมือนกัน
ได้หมอนนี่เลีย โอ้ปากนี่เนาะ
เป็นนิทานไปด้วยนั่นแหละ ถือว่าเป็นมหาบุรุษเพราะอะไร ในโลกนี้เป็นที่ยอมรับแล้วก็เอาวันวิสาขะถือว่าเป็นวันสำคัญ
เป็นการทำบุญกับทางวัดนะครับพี่น้อง
ดังนั้นถือว่าเป็นการยกย่องบุคคลนี้นี่ ได้มาเกิดขึ้นมาตั้งแต่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้หมอนอ่ะ นั่นละได้แล้ว
พี่น้องเราได้มา
ปากดังกินใช่ปะ เป็นทหารเนี่ยหรอกนะ
ที่มาที่ไปตั้งแต่สมัยพุทธกาลครับกระทั่งมาปัจจุบัน เดี๋ยวเขามาไม่รอบนี้ จากเมืองปัทา จากจาริกไป
แม่ก็มาหลายครับ
ป่าต้นไปเป็นรัก
เดี๋ยว เอามาลุ้นกันครับพี่น้องแต่ว่า ให้จบคลิปก่อนครับ
เบอร์สี่เบอร์ห้า
จะได้กำหนด เป็นเรียกว่าการนั่งทานก็คือ โดย ให้เรา
เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามแล้วเป็นแถวแล้ว แปลว่าโชคดี เล็กน้อยเมื่อกี้20 บาทก็ได้
โอ้อย่าให้ผู้ขาได้อันนี้เด้อเนี่ย
อย่างกางเกงมวย
อันได้อันนี้เมียนี่
มวยชัยยานะ
เป็นนี่ผมบ่เอาหรอก
ได้
นักมวย
เอาหัวมา
เอามาไว้มากไม้ครับพี่น้อง
โชคดีเด้อ โชคดีเนาะ
เราได้เฮ็ดบุญต่ออีกเทื่อนึงเลยแม่
แม่นครับ
พักขนาด แม่จับฉลากได้อัน
โอ้ตาแสบ
แล้วจะไปใส่หอกฐินต่อ
แกง่วง
บัตร20
แล้วจากนั้นเวลาเราเกิดปึ๊บเนี่ยเป็นอย่าง
มันไปอยู่อีก
มีบุญ คุณสองคุณสามคุณสี่
มาโฮมครับมาซอยกันเฮ็ดบุญครับพี่น้อง
บ่เจ้าบ่กดเอาเจ้าก็
เยี่ยมจับลงเลย จับลงมาขายแล้วจับลงขายแล้ว ลงแล้ว
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง ก็เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องขออนุญาต
แล้วเจ้ามัน VIP
ครับสวัสดีครับผม
บอกเลย